ครับ
ทำอะไรคะ
อันนี้เรียกว่ากระทบมะม่วงหิมพานต์จากเปลือกให้เป็นเมล็ด
โอ้โห โอ้โห
นี่
ขยันจริงๆเลย
ก็ทำมาอย่างนั้นแหละคนบ้านนอกไม่มีงาน
คนรวยนะ ทำทุกอย่างเลย
อันนี้เรียกว่าอุปกรณ์
โหกว่าจะได้
สั่งมาจากจางจังหวัดมาจากอุตรดิตถ์โน่นน่ะ
นะ โอ้อุตรดิตถ์
เดี๋ยวเอาตัวนี้เดี๋ยวเอากล่องมา
<laughs>
กระท้อเสร็จตัวนี้กระท้อเสร็จ
เอาเนี่ยก็เสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้เอาขายโล300เนี่ย
ถ้าลูกค้าคนไหนต้องการติดต่อได้
ติดต่อได้เลยค่ะ ขอเบอร์ด้วย <laughs> ทำไม่ทันเลย
ยังไม่มีที่จะจำหน่ายหรอกกำลังทดลองการทดลอง
เลย นะออเดอร์วันละ100 กิโลเลยนะเนี่ย <laughs>
การทดลอง
โอ้กว่าจะทำได้ handmade ภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ยนะเนี่ย
คนในเบิ่งในยูทูบ เขาเห็นเหมือนกัน
อืม
ก็ดูใน YouTube แหละเห็นเขาทำมาแต่ว่าเขาทำก็เหมือนว่าเราเขาโฆษณาก็คือยังง่ายๆ
เนาะอันนี้มาทำจริงๆเป็นไง
แต่เรามาทำมันยากเนาะ
<laughs>
ก็ค่อยเป็นค่อยไปเรายังไม่ชำนาญเขา
อืม
ที่เขาโฆษณาเขาก็โฆษณาขายนี่ด้วยเขาก็ทำเร็ว
อืม
แต่ที่แท้ที่จริงเขาจะคัดเลือกมันเป็นรุ่นเดียวกันเลย
อืม
อันนี้เราไม่ได้คัด ขนาด
ของเราแบบธรรมชาติเนาะ
เราไม่ได้คัดขนาดเลยมันก็ยากเพราะว่าอันนี้ต้องปรับ
อันนี้เอา ไปหนึ่ง โอ้เอาไปต้ม
อืม ต้มก่อน
แล้วก็ตากแดด
อืมให้มันแห้ง
ให้มันกรอบแล้วก็เอามา กระเทาะ
อืม
กระเทาะเสร็จก็ไปตากแดดอีก
โอ้โห
แล้วก็ไปอบ โอ้ยยาก
กว่าจะได้
เรียกว่าแต่ ง่าย
คุ้มค่าแรงไหมเนี่ย
คุ้มไม่คุ้มก็ถือว่างานในร่มงานคนผู้สูงอายุ
นุ่นไปเบิง
อ๋อ
ก็ทำได้
โอ่งโอบนู่น
จ๊ะเอ๋ หนู น่ารักจ้ะ
อุ้ยลูกแม่เพิ่นได้หน่อยเนาะ
อืม หนูป่าเอามาเลี้ยงเหรอ
เอามาเลี้ยง หนูเขาเลี้ยง
อืม สวัสดีชาวโลก
อึ่งตัวเล็ก
<laughs> ลูกอึ่งลูกอึ่ง สวัสดีชาวโลก
ตัวนี้อะไรเนี่ย ตัวนี้สงสัยอึ่งเหมือนกันเลย
เอา
อย่างใหญ่แห้งเลยนะ
เออไม่ยอมโตสักที กระโดดให้โชว์หน่อยสิ
แต่อ้วนขึ้นอยู่
อืม ซื้อเป็นตัวมาเล็กๆมาเหรอ
เล็กกว่านี้ มีคนอวบขึ้นด้วยนะใหญ่
ไม่กระโดดเลย อบอบอบ โอ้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 น่าตุ๋ย
เอาไปให้ป้า
อืม สาหร่ายเหรอแหน
ผักแม้บอกดอกแม้ ดอกมันอยู่กับป้านะ อึงไปกดเห็นบ่ บ่ถามบ่ บ่เห็นมันง่ายๆถ้าไม่จะไปพาไปเบิ่งอึง
อึงอายแล้วไม่ยอมโชว์ตัว
นายทหาร
สวยสวย
เบิ่งไปเบิ่งอึง อึงเป็น
อันนี้เขาเรียกต้นไอ้พันธุ์อะไรคะเนี่ย
จ้ะโอ้โห
เพาะเองเลยเหรอ
ใช่ซื้อมา
อ๋อ
นี่อยู่เป็นพ่อนี่ ดูอึง เดี๋ยวสิคนอึงไว้มา
ไฟดับนานเลยเมื่อกี้
เมืองทองบอกกินอยู่แถวไหนล่ะ ใกล้ๆจ้านั่นแหละ
อืม
เฮ็ดงานในคอนโด
อืม
แต่มันบ่ได้เช่าคอนโด อยู่ คอนโดแพง
ซื้อเลย โอ้ยสวยมากเลยเนี่ย
เห็นเอาไห้เอาไปเห็นบ่
เออเห็นแล้ว
งามเลย
งามงาม
ต้นมันสูง แต่มันชอบ มันใหญ่แหละ
อืม
ตัวนั้นกระดาษด่าง
มีทุกอย่าง
ตัวนั้นกระดาษดำ
อืม รู้จักทุกสายพันธุ์เลย
กุหลาบมันกำลังบาน
อืม
มันไม่มีน้ำด้วยนะ
อ๋อ เครือหมาน้อย ไม่เอากลอยมาปลูกไว้ด้วยเลย
กลอย
อืม
เนี่ยเขาบอกให้ปลูกอยู่ในบ้าน
เอาเหรอเขาถือเหรอ
ไปดูไหมทุเรียน ทุเรียน
เดี๋ยวอยากขโมยของเขา
มันเป็นอย่างของมันกำลังออกหน่อย
<laughs> อันนี้ใบกระท่อมนะคะ โอ้โห
หนูก็มีหนู
อืม
เรียกหนู โอ้ยเข็ม เข็มเรานี่นะนี่
พี่แป้ง จะไปสอบเตรียมพระเอ้ยเตรียมอุดมถามเขาว่าแถวเมืองทองมีที่พักไหม เขาบอก